มาถึงเรื่องราวต่อไปครับจะเป็น Beauty Tips ครับที่แนะนำกับบุคคลหนึ่งท่านครับ อันนี้เรียกว่าเป็นกูรูทางด้านความงามอย่างแท้จริงนะครับ ที่จะมาเฉลยเคล็ดลับความงามในแบบฉบับของ Beauty Cocktail ที่ทำอย่างไรให้ทุกท่านนะครับ ดูอ่อนกว่าวัยไปถึง 5-10 ปี ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับกรรมการผู้จัดการบริษัทแพนบิวตี้แคร์จำกัดคุณพัฒนินเหลืองไพฑูรย์ครับ เชิญครับผม เรียกว่าเราจะมารับทราบไปเลยกันแต่ว่าหลายๆท่านอาจจะสงสัยครับว่าวันนี้ที่เราได้มีโอกาสมาเจอกันนี่เพราะอะไรและเป็นยังไงมายังไงครับ
ที่เราจัดงานขึ้นมาในครั้งนี้ก็เป็นการพบปะสังสรรค์กับลูกค้าสมาชิกของลาบาตาแล้วก็ไทย Clinic นะคะ แล้วก็เป็นจุดประสงค์ที่เราอยากตอบแทนลูกค้านะคะ ในการที่เป็นสมาชิกแล้วก็เป็นลูกค้าที่อยู่กับเรามาอย่างยาวนานแล้วก็ต่อเนื่องนะคะ ก็เลยจัดกิจกรรมแล้วก็มีของที่ระลึกมีรางวัลมากมายที่จะตอบแทนให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ
เป็นช่วงเวลาดีๆที่เราจะได้มาเจอหน้าเจอตากันมาคุยกันแลกเปลี่ยนทิปในเรื่องราวของความสวยความงาม
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีของรางวัลกันกลับไปด้วยนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ย อ้อยเริ่มที่จะ ทำดูแลหน้าทรีทเมนต์อะไรต่างๆเนี่ย ก่อนหน้านี้มาก็ หลายที่นะคะตั้งแต่เข้าวงการมาก็มีต่างๆนานาตอนนั้น แพนก็ใหม่ๆเหมือนกันนะคะมีบ้างทีนี้ ก็ยังคิดอยู่เมื่อสักเริ่มแสดงใหม่ๆเนี่ยว่าการที่เรา นวดหน้า ทำทรีทเมนต์มันจะช่วยอะไรได้ แต่ปรากฏว่ามันคือผลระยะยาว เพราะวันนี้เนี่ยถึงวันนี้เนี่ยมันก็หลายสิบปีอยู่เทียบจากเพื่อนๆที่อายุวัยเดียวกันเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้ รับการดูแลแบบนี้เพราะเขาเห็นว่ามันไม่สำคัญ
ครับ
แต่พอมายืนเทียบกันหรือว่าไปเจอเขาเนี่ย เราจำเขาไม่ได้
เขาแซงไว้เยอะเลย
เขาแซงไปเยอะเลยแล้วเราก็ยกมือไหว้เขา
อุ้ย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่า
อือฮะ
มันไม่ใช่เพราะว่าเราเป็นคนสวยไม่ใช่แต่เป็นเพราะว่าเราดูผิวพรรณเนี่ยมันอ่อนกว่าเขาเพราะ
อือฮึ คือเราดูแลตัวเองนั่นเอง
เราดูแลตัวเองโดยแบบเราไม่รู้ตัว ปัญหาของอ้อยค่อนข้างน้อยแต่ก็มีถ้าหากไม่ดูแลแต่ที่อ้อยชอบที่นี่ก็เพราะว่า ทำเพียงครั้งเดียวเนี่ยบางทีเราก็มีริ้วนิดๆอย่างเงี้ยมันหายไปเลยอะค่ะ
พี่นุชล่ะครับนี่เป็นอีกหนึ่งคนครับซึ่งตอนแรกๆหลายคนก็คิดว่าแบบแล้วจะมีปัญหาอะไรหรือ
คือจริงๆแล้วเมื่อก่อนตอนที่ สมัยเข้าวงการใหม่ๆนะนุชก็ไม่ค่อยชอบดูแลผิวพรรณเท่าไหร่ แล้วแถมเป็นคนใช้ผิวอย่างแบบพังทลายด้วย <laughs> คือชอบเล่นกีฬาคือแบบกีฬาออกแดดกีฬา
อ๋อ
activity ทั้งหลายเนี่ยเป็นคน hyper ด้วยเรื่องนี้แล้วก็ไม่ค่อยทาครีมบำรุงผิวอะไรมากมายขี้เกียจนะคะพูดง่ายๆแล้วก็พอเราถ่ายละครเสร็จกลับบ้านก็เหนื่อยหลับละจนมีคุณแม่เนี่ยที่จะคอยเตือนคอยปลุกว่า
ครับ
ดูแลตัวเองนิดนึง
อือ
ซึ่งเราก็บอกอ้าวเรายังเด็กจะต้องไปดูแลทำไมอย่างเงี้ยใช่ไหมคะจนกระทั่งคุณแม่เองเนี่ยเป็นคนที่พาให้รู้จักสถาบันแพน Clinic เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนุชมีปัญหาเรื่องสิวผดบนหน้าผากเราไปหามาหลายที่แล้วแล้วปรากฏว่าก็ไม่หายทายามาหลายตัวแล้วอะไรเงี้ยนะคะก็ไม่หายจนกระทั่งมาได้ยาของทางแพน Clinic เนี่ยเป็นหลอดเล็กๆเนี่ยตอนนี้ก็สามารถหาได้ที่ลาบอราทอรี่อะไรต่างๆก็มีแล้วตอนนี้บางทีเป็นผดขึ้นไม่รู้สาเหตุก็ยังไปขอมาใช้ <laughs> แล้วมันยุบเลยอ่ะซึ่งก็ข้องใจว่าเอ๊ะทำไมเราลองมาหลายอย่างแล้วเราไม่ได้ผลตัวนี้กลับได้ผลเราก็เลยฝังจิตฝังใจมาเรื่อยๆว่าของเขาดีจริงๆแสดงว่าอย่างอื่นก็คงต้องดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะบอกว่าผ่านการทดลองจากหลายหลายอย่างหลายๆชนิดมาแล้วหลายๆร้านทุกยี่ห้อเกือบว่าได้ บทสรุปของอ้อยก็คือว่าสุดท้าย ที่ของแพน Clinic กับลาปาตาน ชนะเลิศค่ะ
สั้นๆง่ายๆเลย The best ที่สุดแล้วเรียบร้อยนะครับผม เป็นส่วนสำคัญครับที่เราควรจะต้องดูแลใส่ใจตัวเองนะครับนั่นคือเรื่องราวของผิวพรรณเรื่องของการออกกำลังกายเรื่องของอาหารการกินแต่อีกหนึ่งส่วนที่สำคัญครับนั่นคือเรื่องราวของใจครับในช่วงนี้นะครับเราจะมีแขกรับเชิญที่จะมาบอกเล่าถึงแนวทางสร้างความสุขครับว่าชีวิตที่สมดุลควรจะต้องเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณนิรุตติ สิริจันยาครับ ปกติอันนี้เป็นหนึ่งคนที่เราเห็นหน้าจอโทรทัศน์เยอะมากเลยทีเดียว มีงานอยู่ตลอดเวลานี่บริหารเวลาจัดการยัง
พูดง่ายๆก็หน้าโหลใช่ไหม
ไม่โหล อย่างนี้เรียกว่าหล่อตลอดกาลครับซึ่งแบบว่ารับได้หลายบทบาทแล้วแบ่งเวลายังไงครับเพราะหลายๆคนขนาดพวกเราอยู่ทำงานเยอะเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอมันก็จะมีปัญหาเรื่องของผิวเรื่องของความเครียดเรื่องของใจเยอะแยะมากมาย
เราสามารถสร้าง ผิวพรรณคุณให้ดูดีแบบยั่งยืน โดยที่ว่า ไม่ต้องมีอะไรพอกอยู่บนหน้าคุณแบบเมื่อวานผมมาถึงหาดใหญ่ผมก็แวะไปทำเสร็จผมก็นอนทั้งหน้าผมอย่างนั้นไม่ได้ล้างเพราะผมเสียดายของมันแพง หน้าผมก็ไม่ล้าง อาบแต่ตัวเสร็จผมก็รีบนอนเลยกลัวเดี๋ยวมันจะหมดก็อยากจะให้มันซึมเข้าไปซับไปในผิวหนังแล้วก็ใบหน้าของผมด้วยแต่ทั้งหมดแล้วที่ถามว่าเคล็ดลับมันก็ไม่เป็นเคล็ดลับอะไรเราแบ่งเวลาแบ่ง ชั่วโมงของ การมีชีวิตหรือว่าดำรงชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ให้มันได้เท่านั้นเองอย่าผลัดวันประกันพรุ่ง หลายท่านผมถามไม่มีเวลาบ้างแล้วก็เห็นว่าหน้าฉันก็ยังสวยอยู่เพราะมนุษย์ทุกคนเราเข้าข้างตัวเองตลอด เห็นหน้าตัวเองก็ว่าดี เห็นหน้าคนอื่นเขาดีกว่าเราก็บอกว่าไม่ดี เราต้องดีกับเขาอยู่เสมอ เพราะนั่นคือหลักของมนุษย์จิตของมนุษย์สมองมนุษย์เราคิดเข้าข้างตัวเองทำอะไรให้ตัวเองก่อนแต่เมื่อเราได้ไปในสถานที่บางสถานที่อย่างที่รับประทานมีคุณหมอทางด้านผิวหนังไม่ใช่เป็นร้าน Clinic เสริมสวยธรรมดา ถึงได้บอกว่าเมื่อเราเข้าไปแล้วเราสามารถที่จะสร้างความมั่นใจได้ว่า เราจะดูดีแบบยั่งยืนไม่ใช่แบบดูดีแค่ข้ามคืน
สิ่งสำคัญก็คือฝากในเรื่องของการดูแลผิวตามสภาพผิวของเราให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะคะแล้วทากันแดดทุกวันในตอนเช้านะคะที่หน้าเราแล้วก็ที่ตัวเราด้วยนะคะเพราะครีมกันแดดก็จะเป็นตัวปกป้องแล้วก็เป็นตัวป้องกันไม่ให้เราเป็นฝ้าไม่ให้หน้าเราหมองแล้วก็ไม่ทำให้หน้าเรามีสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอกันนะคะ